Power Bank แบบแม่เหล็กจาก ANKER ตัวไหนเด่นตัวไหนคุ้มนะครับ วันนี้เรามาชี้เป้าให้ดูกัน ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อและโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือสั่งซื้อที่ผลิตภัณฑ์ด้านซ้ายของจอได้เลยนะครับครับผมพัชจาก 3PAT Review นะครับวันนี้เราอยู่กับ ANKER Magnetic Power Bank ทั้ง 3 รุ่นนะครับโดยต้องบอกก่อนว่าทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยเป็นความจุระดับ 10,000 มิลลิแอมป์ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ก็มีความบางนะครับแล้วก็ดีไซน์ที่แตกต่างกันนะฮะตัวแรกของเราในวันนี้นะครับคือ ANKER MagGo Power Bank 10K ครับมีความจุที่ 10,000 มิลลิแอมป์เลยนะตัวนี้เท่ากับหน้าจอแสดงผลนะครับเล็กๆตรงนี้เป็น LCD ตรงนี้เนี่ยที่สามารถแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็เวลาการชาร์จไฟได้นั่นเองนะฮะก็จะรู้เลยนะครับขึ้นมาตลอดเวลาว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของ power bank เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะแสดงทั้งชั่วโมงและนาทีเลยนะครับโดยที่ปุ่มตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับที่สามารถกดสั่งงานในการดูสถานะของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะฮะถ้า power bank รุ่นอื่นที่อาจจะแสดงเป็นขีดเป็นจุดอาจจะไม่แน่ใจไงว่าเหลือ 10% หรือ 25% แบบนี้รู้ชัดเจนเลยนะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรือใช้เวลาการชาร์จอีกกี่ชั่วโมงนะครับดังนั้นคนที่จริงจังต่อการใช้งานรุ่นนี้เหมาะสมเลยครับนอกจากการชาร์จไฟแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีขาตั้งด้วยนะฮะแบบนี้ทำให้คุณสามารถที่จะตั้งสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ย facing เข้าสู่ใบหน้าของเราได้เลยนะครับเวลาใช้งานบนโต๊ะเนาะก็ปรับได้นะครับหลายองศาจะปรับให้ตั้งหน่อยนะครับสำหรับโต๊ะที่แบบโต๊ะบาร์สูงๆก็ปรับได้นะครับแปะกับแนวนอนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับและมาพร้อมกับช่อง USB-C ด้านข้างด้วยนะครับที่รองรับทั้งการรับไฟเข้านะครับแล้วก็จ่ายไฟออกในชุดผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมีสาย USB-C to C มาให้ 1 เส้นนะครับถ้าเอาผู้ฝั่งมีสายนะครับจะอยู่ที่ 27 วัตต์ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาร์จแบบไร้สายนะครับข้างกล่องก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น 15 วัตต์ Ultra Wireless Charging นะฮะซึ่งต้องบอกว่าในการชาร์จไร้สายวันนี้นะครับจะเป็นแบบมาตรฐาน Qi2 Wireless Charger ครับคือมาตรฐานนี้เนี่ยจะเป็นมาตรฐานใหม่ที่ปลอดภัยมากขึ้นและแรงมากขึ้นนะครับความเร็วในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 15 วัตต์เลยนะครับเร็วกว่าเดิมมากและจะรองรับในส่วนของ magsafe นะครับนี่แบบนี้สังเกตไหมว่า magsafe เนี่ยก็คือจะเป็นวงแม่เหล็กนะครับที่เป็นวงหลักกลมๆนะครับแล้วก็จะมีขีดล่างตรงนี้เนาะซึ่งทำให้มันสามารถที่จะล็อกกับสมาร์ทโฟนเราหรือ iPhone ของเราเนี่ยได้แม่นมากขึ้นนะครับคือล็อกเนี่ยก็จะล็อกทั้งแบบแกนนี้ด้วยนะทำให้สมาร์ทโฟนเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยนะครับความแน่นเนี่ยก็คือจะแน่นมากๆครับคือเขย่ายังไงก็จะไม่หล่นเลยนะฮะอันเนี้ยเคสผมเนี่ยจะเป็นเคสที่มีพลังยึดเกาะกับแม่เหล็กสูงด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลองกับ iPhone ที่เป็นแบบเปลือยๆนะครับอันนี้เป็น iPhone 14 Pro ที่ติดฟิล์มด้านอยู่หน่อยนะฮะถามว่ายึดได้ไหมก็ยังยึดได้อยู่นะครับมีความแน่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับส่วนการใช้งานปกติความแน่นระดับนี้คือเพียงพอแล้วนะครับคือมันก็ไม่ได้หลุดง่ายๆนะครับแล้วก็ยังคงตำแหน่งแนวตั้งในการยึดเกาะกับสมาร์ทโฟนแบบนี้ได้อยู่นะฮะ
มาพร้อมพอร์ต USB-C in out ด้านข้างนะครับ โดย Input สูงสุดที่ประมาณ 20 วัตต์ และ Output สูงสุดที่ 27 วัตต์ครับ ส่วน Wireless Charger Output สูงสุดที่ 15 วัตต์เลยครับ สามารถชาร์จ iPhone 15 จาก 0 ถึง 50%ได้ในเวลาเพียงแค่ 44 นาทีเท่านั้น แถมด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิ AI Active Shield 2.0 ที่จะทดสอบ track อุณหภูมิกว่า 3 ล้านครั้งต่อวัน Power Bank บางรุ่นเมื่อใช้งานต่อเนื่องอาจจะร้อนนะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วมากขึ้น แต่เทคโนโลยี Active Shield 2.0 จะช่วยให้แบตเตอรี่ไม่ร้อน และยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากขึ้น มั่นใจปลอดภัยแน่นอน
ตัวต่อมานะครับก็คือตัวกลางเลยนะครับเป็น ANKER ZOLO Power Bank ครับตัวนี้เนี่ยครบครันอย่างมากนะครับทั้งเรื่องความจุที่เป็น 10K 10,000 มิลลิแอมป์นะครับทั้งเรื่องของขาตั้งนะครับที่มีขาตั้งให้ใช้งานนะครับเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้เลยและมี USB-C ให้ใช้งานด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย output ที่ 30 วัตต์เลยนะครับรวมถึงยังมีตัวของสาย USB-C นะครับแบบสายถักในตัวด้วย
โดยองศาของขาตั้งนะครับก็ใกล้เคียงกับรุ่นเมื่อกี้เลย ปรับเพิ่มลดได้ตามที่ต้องการ
ดังนั้นใครที่เบื่อลืมสายบ่อยๆนะฮะแล้วรู้สึกว่าโอเคในความเป็น wireless charger อ่ะมันชาร์จให้กับสมาร์ทโฟนได้แต่ตอนชาร์จไฟเข้า power bank ทำยังไงลืมสายบ่อยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับสายตัวเดียวใช้งานทั้ง Input และ Output เลยนะครับจ่ายไฟให้กับสมาร์ทโฟนเพิ่มเติมก็ได้นะเช่นคุณใช้เป็น wireless charger ไปนะครับและใช้สายตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟสมาร์ทโฟนเครื่องที่ 2 อุปกรณ์เพิ่มเติมเครื่องที่ 2 ก็ได้เช่นกันนะครับและด้วยขนาดนะครับก็อาจจะบางกว่ารุ่นเมื่อกี้อยู่นิดนึงนะฮะแต่น้ำหนักก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับความโดดเด่นก็คือความอรรถประโยชน์ที่เยอะมากๆนะครับเป็นการใช้หูหิ้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับภายในกล่องผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมีแถมด้วยทั้งสาย USB-C to C นะครับและซองหนังแบบนี้เลยดูดีนะสีเทาๆดำๆเข้มๆแบบนี้ครับ เราจะมีหูหิ้วมาแบบนี้ผูกปิดได้เลยนะครับซึ่งผมว่าใครที่ใส่ไว้ในกระเป๋าไม่อยากให้มันไปขูดขีดกับสิ่งอื่นนะครับอยากให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ANKER แถมมาให้แล้วนะครับเรียกว่าเป็นตัวจบตัวนึงเลยแหละสำหรับคนที่ชอบแบบความอรรถประโยชน์เยอะนะครับหน้าตาสวยคลีนดีแต่อาจจะมีสายยื่นมาบ้างเนาะเหมาะกับคนที่ต้องการอรรถประโยชน์ที่ครบครันนั่นเองนะฮะ
ในความเห็นผมนะ เช่นคุณชาร์จไร้สายให้ iPhone อยู่ใช่ไหมครับ แล้วคุณมีหูฟังอีกตัวหนึ่ง เราก็สามารถชาร์จแบบมีสายให้หูฟังได้ ชาร์จพร้อมๆกันได้เลย หรือจะเป็นสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ และ USB-C อีกเส้นหนึ่งที่แถมมานะครับ เราก็สามารถชาร์จแบบมีสายพร้อมๆกัน 2 เครื่องแบบนี้ก็ได้ และในยุคนี้หลายคนก็มีgadget เสริมเนาะ เช่นหูฟังหรือว่าสมาร์ทวอทช์นะครับ ถ้าอุปกรณ์เหล่านี้แบตเตอรี่หมดมานะครับ ก็รองรับการชาร์จไร้สายได้เลยนะครับ วงเล็บไว้ในรุ่นที่รองรับนะ อย่างตัวอย่างหูฟังผมที่เป็น Galaxy Buds 2 Pro นะครับ ก็ชาร์จไร้สายได้เลย หรือจะเป็นตัวของ Smart Watch นะครับ ก็ชาร์จไร้สายได้เช่นกัน ยืดหยุ่นนะ เวลาอยู่นอกบ้านไม่ได้พกสาย USB-C ไป เราก็สามารถแชร์พลังงานให้อุปกรณ์เหล่านี้ได้เลยครับ ทั้ง 3 รุ่นในวันนี้จะแชร์พลังงานให้gadget ได้หมดเลยนะ
คลิปนี้เนี่ยเรารีวิว iPhone กันไปเยอะแล้ว แล้วมันใช้งานกับ Android ได้ไหมชาร์จไร้สายเนี่ยใช้งานได้นะเนี่ยแปะปุ๊บนะครับก็จะขึ้นการชาร์จไร้สายแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าในฝั่งของ Android เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแม่เหล็กที่ฝาหลังไงก็เรียกว่าเกาะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างแล้วแต่รุ่นนะครับวิธีแก้ไขก็คือในเคสของ Android รุ่นดังๆแล้วกันผมจะเห็นว่าเคสเนี่ยจะเป็นแบบ magsafe นะครับหรืออาจจะมีแบบ magsafe เพิ่มเติมมาแปะหลังเครื่องยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าตรงนี้นะเป็นวงแหวนที่ติดเพิ่มเติมกับตัวเคสได้เนาะ แล้วผมก็สามารถชาร์จไปได้เลยครับแบบนี้ฮะ นี่เห็นปะ แม้จะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ ก็ไม่ตีกันสามารถชาร์จได้ ใช้งานชาร์จไร้สายได้แน่นมากทั้ง iPhone และ Android เลย ส่วนการแสดงผลแบตเตอรี่นะครับจะเป็นไฟอยู่ 4 จุดนะครับก็กดดูได้จากตรงนี้มีปุ่มให้นะฮะจะขึ้นบอกมาแต่ตอนนี้ก็คือเหลือเยอะนะครับขึ้นมาเป็น 4 จุดเลยคือค่อนข้างเต็มอยู่
โดยควบคุมอุณหภูมิให้ไม่ร้อนและปลอดภัยด้วย AI Active Q 2.0 เช่นกันครับ ในรุ่นนี้ Wireless Charger จะมีความแรงที่ 7.5 วัตต์ และแถมมี Apple MFI Certification ครับ ยื่นเรื่องและได้การรับรองจาก Apple แล้วนะครับ ว่าสามารถชาร์จให้กับอุปกรณ์ Apple ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย มี USB-C in out อีกหนึ่งช่องให้ใช้งานครับ โดย output สูงสุดที่ 30 วัตต์ต่อช่องเลยครับ แต่ถ้ามีการแชร์ชาร์จหลายอุปกรณ์พร้อมกันนะครับ Max Output จะสูงสุดที่ 15 วัตต์
และตัวที่ 3 ในวันนี้ครับ เป็น ANKER MagGo Power Bank ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Ultra Slim Magnetic Power Bank ครับ น้ำหนักแค่ประมาณ 200 กรัมเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เกาะติดกับ iPhone ผมได้แน่นแบบนี้เลยนะฮะ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ต่อให้บางแบบนี้เองก็ตามนะครับ คุณจะเขย่าที่ตัวของ Power Bank นะครับ หรือว่าเขย่าที่ iPhone เนี่ย ก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเคสคุณยิ่งแน่นๆเนี่ย แบบเคสตัวนี้ผมที่เป็นระบบแม่เหล็กแรงสูงเนี่ย มันเกาะแน่นมากๆ คือ เรียกว่าเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่หลุดเลยฮะคุณดูนะ เนี่ย คุณดูดิ กูจะโยกยังไงมันก็ไม่หลุดง่ายๆแล้วมันก็ชาร์จอยู่แบบนี้เลยเนี่ยแน่นมากๆเขายามให้หลุดยังไงก็ไม่หลุดนะ ใครที่มองหา power bank ที่แม่เหล็กแรงสูงนะครับผมว่าในซีรีส์นี้เนี่ยค่อนข้างดูดแรงดูดแน่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น iPhone 14 อ่ะไอ้14 Pro นะครับ ตัวของ power bank มันค่อนข้างขนาดพอดีพอดีกับตัวเครื่อง และเมื่อเราใช้งานกับ iPhone 14 ตัวเล็ก iPhone 14 Pro มันค่อนข้างที่จะพอดีพอดีกันเลยเห็นป่ะ จับแล้วเนี่ยอยู่ในอุ้มมือสบายๆนะครับ เราใช้เป็น iPhone รุ่นใหญ่หน่อย ยกตัวอย่างใหญ่สุดตอนนี้นะ เป็น 16 Pro Max เลยก็ได้ อ่ะ อันนี้คือ 16 Pro Max นะครับ ถ้าเกาะแล้ว Power Bank ก็จะมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ จับถือแล้วก็ยังอยู่ในมือเราได้อยู่เพราะว่า iPhone 16 Pro Max ก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่clean สุดเลยนะครับ คือจะไม่มีสายอะไรมาพะรุงพะรังภายนอกเลยนะครับ ไม่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็ไม่มีขาตั้งด้วย ทำให้ตัวโปรไฟล์เขาเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ดูหรูหรานะครับด้วยขอบโครเมียมนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับสำหรับดูสถานะของไฟที่เหลืออยู่ใน power bank นะครับว่าเหลืออยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ จะแสดงเป็นจุดทั้งหมด 4 จุดนะครับ เป็นสีขาวมา และก็จะเป็น USB-C นะครับสำหรับจ่ายไฟออกรับไฟเข้าด้วยนะฮะ จะมีสายแถมให้ 1 เส้นนะครับแบบนี้อ่ะ1เส้น สั้นๆแบบนี้นะครับสำหรับใช้งานเพิ่มเติมได้เลยนะฮะแล้ว power bank 10,000 มิลลิแอมแบบนี้เนี่ยมันชาร์จสมาร์ทโฟนได้กี่รอบเหรอครับพี่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการชาร์จไร้สายแน่นอนว่าความสูญเสียความ loss ของระบบอาจจะมีมากกว่าในการชาร์จแบบมีสายนะครับ แต่จากการที่เคลมมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าใน 10,000 มิลลิแอมเนี่ยสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้เต็มสูงสุดกว่า 2 รอบเลย ในรุ่นที่แบตเตอรี่อาจจะไม่เยอะมาก เช่นพวก iPhone 14 iPhone 15 แบบเนี้ยแต่อย่างไรก็ดี 10,000 มิลลิแอมจากที่ผมใช้งานมาในชีวิตจริงเนี่ยผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะ ผมอาจจะไปญี่ปุ่นมานะครับ ตอนเช้าผมชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%เที่ยวตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่ 6-7 โมงเช้าอ่ะยันประมาณ 4-5 ทุ่มอ่ะด้วย power bank 10,000 มิลลิแอมก้อนเดียวผมเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ
ดีไซน์บางเบาแบบนี้นะครับก็พกติดตัวง่ายไปเที่ยวก็ไม่เกะกะครับ แถมควบคุมอุณหภูมิพื้นผิวให้ต่ำกว่า 40 องศา ชาร์จไปถือในมือไปก็หมดห่วงเรื่องความร้อนครับ Wireless Charger เป็นมาตรฐาน Qi2 ที่คือมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมการชาร์จไร้สาย ชาร์จได้เร็วมากขึ้นและปลอดภัย โดยให้ Output สูงสุดที่ 15 วัตต์เลยครับ ด้านล่างจะมีช่อง USB-C in out 1 ช่องครับ ให้ Output สูงสุดที่ 30 วัตต์ Max เป็นอย่างไรบ้างครับ กับ Magnetic Power Bank จาก ANKER 3 รุ่น 3 สไตล์ ชอบรุ่นไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Magnetic Power Bank จาก ANKER ในวันนี้นะฮะ ชอบรุ่นไหนอย่างไรคุณสามารถดูและทำการสั่งซื้อและโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือที่ผลิตภัณฑ์ด้านซ้ายมือก็ได้เช่นกันนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็น Power Bank รุ่นใดจาก ANKER ครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ